นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ต่อไปนะครับ นะครับสวยไหมครับนี่ครับ องค์ต่อไปสวยมากครับเนี่ยสวยจริงๆครับ องค์พระจะสวยมากครับดูครับ นี่ครับน้ำมันตังอิ๋วครับนี่คือ พระสมเด็จระฆังยุคหลวงวิจารณ์นะครับหลวงวิจารณ์ครับช่างหลวงมาทำนะครับ คมนะครับทุลุซุ้มนะครับดูครับ พอหลวงวิจารณ์ยุคนี้จะใช้น้ำมันตังอิ๋วนะครับสวยครับแต่เนื้อเนี่ยลอกเลียนแบบเยอะมากนะครับแล้วก็ทำไม่ทันเยอะนะครับต้องระวังนะครับ แต่พระของท่านจะคมสวยนะครับใหญ่นะครับเนี่ยมวลสารจะเห็นชัดเจนนะครับอย่างนี้พระหักแตกพระกำแพงนะครับ นี่คือคราบแคลไซต์นะครับคราบแคลไซต์จะขึ้นธรรมชาตินะครับคราบแคลไซต์ต้องขึ้นแบบนี้นะครับขึ้นแบบนี้นะครับ นะครับพระมีหดย่นย่อนะครับหดย่นย่อนะครับ นี่ครับ นะครับสวยครับนี่ครับ นี่ครับ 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 นี่ครับเห็นครับนี่พระหักแตกพระกำแพงนะครับนี่ครับ พระหักแตกพระกำแพงนะครับนี่ครับ อันนี้ เม็ดแร่เหล็กไหลผงไพดำนะครับนี่ครับที่ขาวๆนี่ครับคือคราบเป็นไซส์ทับอยู่นะครับ นะครับขาวดำๆเงาๆนะครับเนี่ยดำๆเงาๆเนี่ยนี่ครับ ดำๆเงาๆเนี่ยคือแร่เหล็กไหลผงไพดำนะครับแร่ไหลกรวดปีถ้าอันแดงๆนี่ คือพระหักแตกพระกำแพงนะครับ พระกำแพง อันนี้คือลักนะครับพวกนี้ลักดำๆนี่คือลักนะครับเจอคราบแคลไซต์ทับถมจนกลายเป็นหินแล้วครับเป็นหินแล้ว ไอ้พวกขาวๆพวกนี้ก็คือ เม็ดเขาขุ่นนะครับผมเม็ดเขาขุ่นเนี่ยเม็ดเขาขุ่นอันนี้เม็ดเขาขุ่นนะครับแล้วก็ขาวๆก็ผงพุทธคุณทั้ง5นะครับผงพุทธคุณทั้ง5นะครับ นะครับดูครับ นี่อีกเม็ดหนึ่งครับเนี่ย นี่เม็ดหนึ่งครับเนี่ยนี่ครับนี่แร่เหล็กไหลผงไพดำนะครับนะครับ นะครับดูครับ เดี๋ยววันหนึ่งผมจะ มีตัว จอ50 นิ้วใหญ่ๆให้ดูนะครับจะได้ชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆทำให้ไปเรื่อยๆช่วงนี้ก่อนให้ดูไปก่อนครับเดี๋ยวถ้าพร้อมเครื่องมือพร้อมจะดูชัดๆเลยครับนี่ครับ ให้ชัดกว่านี้ครับเดี๋ยว โทรศัพท์ก็จะสัก พวก อันนี้โทรศัพท์มันธรรมดาอยู่ครับมันก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับแร่นะครับพวกนี้แร่นั่นเลยครับนี่แร่นะครับ แร่นะครับนะครับ พวกเหลืองๆพวกนี้ครับเหลืองๆพวกนี้น้ำมันตังอิ๋วนะครับน้ำมันตังอิ๋วน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ นะครับผสมครับน้ำมันตังอิ๋วนะครับนี่แร่เหล็กไหลผงไพดำครับเงาวับเลยครับเนี่ยครับ นะครับนะครับนี่ ผงพุทธคุณทั้ง5ครับขาวๆนี่ครับ เกสรดอกไม้ก็มีครับมีครบเลยครับ นี่ครับโอ้แร่เหล็กไหลเยอะครับเนี่ยเงาๆครับเห็นไหมครับถ้าเราขยายด้วยกล้อง 1600x จะเห็นหมดเลยครับนี่ครับ แต่ว่าเราจะไม่เห็น องค์พระเต็มจอเพราะจอเรามันเล็กนะครับแล้วก็ทีวีจอคอมเรามันเล็กนะครับ มันก็จะเห็นไม่ชัดก็ค่อยดูไปครับเรียนรู้ไป ให้รู้ศึกษาเนื้อหน่อยครับที่มันเงาๆอย่าไปดูนะครับเงาๆเหลือบๆนะครับเพราะไฟมันส่องลงมานะครับถ้าเราไม่ส่องไฟก็เราก็จะไม่เห็นมวลสารนะครับขนาดใช้ไฟส่องขนาดนี้มวลสารยังแทบจะหาไม่เจอเลยครับนี่ครับเห็นไหมครับเนี่ย ถ้าไฟส่องปุ๊บมันจะโผล่ขึ้นมาเห็นครับเนี่ยโผล่มาจากเห็นไหมจากที่รอยร้าวรอยลานรอยร้าวนี่ครับเนี่ยโผล่ขึ้นมาครับเห็นไหมครับ นะครับเนี่ยโผล่ขึ้นมานะครับ อันนี้คำดำๆนี่คือคราบแคนไซต์นะครับคราบแคนไซต์ทับข้างในก็เป็นลักอีกทีนะครับดำๆนะครับนี่ครับนี่ผ้าหักแตกพระกำแพงนะครับเนี่ย ผ้าแตกพระกำแพงนะครับ เยอะครับมวลสารเยอะ ถ้าเป็นพระสมเด็จยันโตพงศรีสุรคังท่านเป็นผู้ปลุกเสกและพิมพ์กดพิมพ์ที่วัดนะครับมวลสารจะเยอะครับแตกต่างจาก ไปกดพิมพ์ข้างนอกนะครับไปกดพิมพ์พระข้างนอกนะครับ องค์พระสวยงามนะครับสวยงามล้ำเลิศนะครับดูครับดูขาท่านครับนั่งพับเพียบสวยนะครับ สวยพิมพ์สวยนะครับ เนื้อสวยนะครับ แล้วก็ดูครับทีนี้ก็ดู ด้านหลังนะครับดูด้านหลัง ด้านหลังสวยไหมครับ สวยครับ เดี๋ยวดูด้านหลังครับ ด้านหลังกับด้านหน้าไม่เหมือนกันเลยนะครับเห็นไหมครับ ไม่เหมือนกันเลยนะครับ องค์ต่อไปครับ อันนี้ขาวงาช้างครับ อันนี้ขาวงาช้างครับโอ้โหสวยมากขาวงาช้างนี่ครับองค์นี้ให้ชมหลายครั้งแล้วครับก็อยากให้ชมอีกครับ นะครับอันนี้ยังไม่ใส่กรอบ อันนี้ยังไม่ได้ใส่กรอบนะครับดูขาวงาช้างครับดูครับ อันนี้เป็นปูนเพชรนะครับสวยมาก นะครับปูนเพชรนะครับ พิมพ์สวยครับดูครับ ถึงเป็นปูนเพชรยังไงครับดูครับข้างบนครับนี่ครับนี่ครับ พระหักแตกนะครับเนี่ยนะครับโผล่อยู่ข้างในครับนี่คือ เจอความแกร่งของปูนเพชรนะครับแล้วก็ ครับพระปูนเพชรหดลงไปแล้วก็ข้างในก็จะมี เม็ดมวลสารพระหักแตกพระกำแพงนะครับเป็นแข็งๆนี่ครับนี่ครับโผล่ขึ้นมาครับแล้วก็ต้องมีรอยลานรอยร้าวครับธรรมชาติครับดูครับ ต้องลานอย่างนี้นะครับธรรมชาติดูครับ ต้องลานแบบนี้นะครับนะครับนี่ครับคือ ถ้าพระองค์ไหนมีคราบแคนไซต์มีมวลสารเยอะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับ ดูพระกำหนดย่นย่อนะครับดูครับขนาดปูนเพชรยังขนาดนี้ครับดูครับแกร่งมากครับพระองค์นี้แกร่งมากครับ ตามจริงปูนเพชรเนี่ยจะมีรอยลานยากครับแต่องค์นี้มีมวลสารเยอะ นะครับดูมวลสารนะครับนี่ครับ แร่เหล็กไหลผงไพดำครับโผล่มานี่ครับเห็นไหมครับ แร่เหล็กไหลผงไพดำนะครับเนี่ยครับโผล่มาครับ เดี๋ยวดูพระหดย่นย่อนะครับดูครับเป็นเม็ดเลยครับดูครับเป็นแขนนะครับหดย่นย่อนะครับดู นี่เขาหดกันอย่างนี้นะครับแล้วเขาหดนะครับ พออายุมากกว่า150 ปีก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ครับ ดูครับนี่โผล่มาเลยครับเห็นไหมครับโผล่มาดูโลกครับเนี่ยโผล่มานะครับเนี่ยโผล่มาเจอคราบเป็นไตทับอีกครับ เนี่ยทั้งนั้นเลยครับเนี่ยแล้วดำๆพวกนี้รักนะครับรัก นะครับนี่พระหักแตกพระกำแพงนะครับเนี่ย โผล่มาครับพระหักแตกพระกำแพงแล้วเจอคราบเป็นไสทับอีกทีหนึ่งครับนี่ครับพระหักแตกพระกำแพงนะครับเนี่ยครับอันนี้ก็พระหักแตกพระกำแพงนะครับ แล้วก็นี่แร่เหล็กไหลผงไพดำนะครับเงาเงาเหลือบๆนี่ครับนี่ครับ นี่แหละแล้วก็ อันนี้ก็นี่ครับ พระกำแพงครับพระกำแพง ตรงนี้พระกำแพงนะครับ เยอะครับดูครับเนี่ย พระกำแพงครับพระหักแตก นี่แร่เหล็กไหลผงไพดำนะครับเม็ดเขาคุณนะครับโอ้เยอะเลยครับเนี่ยแร่เหล็กไหลผงไพดำทั้งนั้นเลยครับดูครับ นะครับนี่ครับตรงนี้ดูดแม่เหล็กติดครับ พระนี่แกร่งมากครับดูครับเนี่ยพระสมเด็จวัดระฆังต้องเป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยเม็ดทองเม็ดอะไรมีครับเนี่ยทอง นะครับ เนี่ยสวยมากครับนี่แหละคือพระสวยต้องเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับเส้นพระจีวรนะครับเนี่ย เนื้อขาวงาช้างนะครับธรรมชาตินะครับ สวยครับดูพิมพ์ครับ ขยายกล้อง 1600x ให้ดูนะครับ มวลสารเยอะมากครับองค์นี้เยอะมากครับ ที่เป็นรูๆอย่างเงี้ยใช่หมดครับมวลสารนี่ก็ผ้าหักแตกพระกำแพงแล้วก็แร่เหล็กไหลนั่นเลยครับพวกนี้นี่ครับ ตรงนี้เยอะดูด้านหลังนะครับ พิมพ์พระสวยมากครับ สวยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูองค์เต็มองค์ให้ดูนะครับเดี๋ยวขยายให้ดูก่อนนะครับนี่ครับเจอแล้วครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ผ้าหักแตกพระกำแพงเม็ดเล็กๆนี่ครับเนี่ย พวกนี้ใช้กล้องเล็กกล้อง 10x มองไม่เห็นนะครับพวกนี้ครับ พวกนี้ก็ต้องขยายนี่กำลังนี่ขาวๆนี่ผงพุทธคุณทั้ง5นี่ก็ผ้าหักแตกพระกำแพงนะครับเนี่ย ทางนั้นเลยครับ อันนี้จุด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 เนี่ยครับ เนี่ยจุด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 พวกนี้คือรอยขูดของมวลสารนะครับ เขาเรียกว่ารอยปูไต่ครับรอยหลอดนอนด้นครับเขาว่ากันนะ ภาษาเซียนเขาครับ คือธรรมชาติครับคือธรรมชาติ โอ้รอยนอนด้นเยอะเลยครับรอยปูไตรอยนอนด้นครับโอ้ยทองเม็ดหนึ่งครับ นี่ทองครับเนี่ยนี่ทองเม็ดหนึ่งครับ ทองวับเลยนะครับ คราบดินคราบอะไรนี้ครับมีทุกอย่างครับ ตรงนี้จะดู ความสวยของพระนะครับ จะดูความสวยของพระนะครับให้ดูนะครับ ว่าพิมพ์สวยขนาดไหนนะครับ นะครับดูความสวยของพระครับดูครับ ให้ดูความสวยภาพเต็มนะครับนี่ครับ สวยมากครับ เนี่ยคือพระความสวยของพระนะครับ เดี๋ยวปรับสักหน่อยนึง โอเคนี่ครับ บอกความคมครับคมมากดูขาโต๊ะ คมปิดเลยนะครับดูครับ ข้างนี้เป็นไงดูครับนิดคมเลยครับ คือถ้าเราไม่ขยายด้วยกล้อง 1,600 มันไม่เห็นนะครับอย่างเงี้ยถ้าเราขยายใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันจะมองไม่เห็นข้างในครับไหมครับไม่เห็นเลย นะครับมันจะชี้แล้วคืออะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ย มันเห็นอยู่มันเห็นน้อยครับเนี่ยมันเห็นน้อยนะครับ เนี่ยพระหักแตกพระกำแพงเนี่ยมันมีน้อยนะครับ เห็นน้อยนี่ครับ เดี๋ยวผมจะดูให้เอาองค์อื่นให้ดูอีกนะครับเอาองค์ใหม่ให้ดูนะครับ องค์นี้สวยมากนะครับคมปิดเลยครับ คมมากเลยครับองค์นี้ ดูครับสวยไหมครับนี่ครับ พระสมเด็จคลัง ที่สร้างทันสมเด็จจันโตพงศรีสุรคังในพ.ศ. 2411นะครับยุคหลวงวิจารณ์นะครับที่บอกพระสวยมากครับนี่นะครับ หลวงวิจารณ์นะครับเป็นพระสวยนะครับ นี่แหละครับ คมสวยนะครับ นี่นะครับ จากธรรมชาตินะครับมีคราบแคนไซต์คราบดินศักดิ์สิทธิ์คราบน้ำศักดิ์สิทธิ์ คราบรอยลานรอยร้าวนะครับนี่ครับดูครับ มีพระหักแตกพระกำแพงนะครับ นี่ครับ พระหักแตกพระกำแพงนะครับสวยนะครับ มวลสารคราบแคลไซต์นะครับสวยครับ นี่ครับ พระสวยนะครับนี่เม็ดหนึ่งครับเนี่ย เม็ดนี้ก็สวยครับเนี่ยนี่ครับ นี่ครับ แร่เหล็กไหลผงไพดำครับ อันนี้เป็นแร่เหล็กไหลผงไพดำ ดูอีกครับ นี่เป็นแร่เหล็กไหลผงไพดำนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับนี่แร่เหล็กไหลผงไพดำ เงาวับเลยครับเนี่ยนี่ครับ นี่ครับแร่เหล็กไหลผงไพดำอันนี้ก็ใช่ครับนี่ก็ใช่แต่มันเจอคราบแคลไซต์ทับอยู่ นะครับ นี่ก็ใช่นะครับเนี่ย เล็กมากครับแต่นี้ผมเอาไม่ต้องขยายมากครับแค่นี้ก็พอนี่จะเห็นคราบแคลไซต์ชัดๆนะครับคราบดินนะครับคราบดินคราบแคลไซต์ครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ คราบน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ เนี่ยครับพระสมเด็จวัดระฆังแท้ๆจะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับดูมองเข้าไปในครับดูครับนี่แร่เหล็กไหลผงไพดำนะครับนี่นะครับ นะครับ เนื้อพวกนี้เขาเรียกกันครับเขาเรียก พวกนี้เขาจะเรียกเนื้อมะกอกสุกนะครับเนื้อมะกอกสุกนะครับ มะกอกดิบมะกอกสุกนะครับ นะครับดูครับความสวยครับ เป็นพิมพ์ที่สวยนะครับพวกนี้เป็นพิมพ์ที่สวยนะครับ พิมพ์ของยุคของหลวงวิจารณ์นะครับนี่ครับ ยุคปลายนะครับเป็นพระสวย นะครับเป็นพระที่สร้างทัน สมเด็จจันโตพรหมศรีสุภคังนะครับพุทธคุณแรงมากครับ เพราะว่ามวลสารเยอะครับดูครับนี่ครับ แต่ถ้าท่านพระที่สร้างไม่ทันท่านนะครับแต่ใช้เนื้อของท่าน คือตำรับของท่านมาสร้างยุคต่อมานะครับที่ไม่ทันท่านก็คือ เนื้อทุกอย่างเหมือนกันหมดครับมวลสารเหมือนกันหมดแต่ว่าพุทธคุณไม่แรงเหมือนของท่านนะครับ จะไม่แรงเหมือนของท่านนะครับ ถ้าคนจับพุทธคุณได้จะได้เปรียบนะครับถึงบอกว่าการศึกษาจากพุทธคุณเนี่ยจะได้เปรียบมากนะครับ เพราะว่าพระเขาสร้างมาเพื่อมีพุทธคุณนะครับเราต้องจับ เราก็ต้องศึกษาด้วยพุทธคุณนะครับนะครับ นี่ครับ ผมพุทธคุณทั้ง5นะครับ นี่ครับนี่แร่เหล็กไหลนะครับแร่เหล็กไหล เนี่ยสวยครับดูครับสวยมาก นี่ครับ ถ้าเราไม่จับพุทธคุณนะครับเราจบเลยนะครับ อย่างผมอ่ะ บางครั้งก็เชื่อใจกันนะครับ เอามาเลยเป็นถุงเลยถุงละเป็นหมื่นนะครับเอามาก็คือไม่เป็นไรเราต้องการเอาพระแต่ขอเป็นพระแท้เอามา ศึกษาเรียนรู้นะครับเพราะว่าพระ ที่สร้างไม่ทันเขาเป็นเนื้อยังไงออกมาไงโอ้โหใกล้เคียงกันมากครับเดี๋ยวผมจะมีปลายๆผมจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับซื้อที่หลายหมื่นนะครับซื้อมา รู้ทั้งรู้นะครับ คือเราจับแล้วไม่มีพุทธคุณนะครับเราก็รู้อยู่ก็คือ แต่เนื้อไทยอะไรถึงแต่ว่าสร้างไม่ทันนะครับ เพื่อจะเอามาเป็นลง YouTube ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ให้ทุกคนได้เรียนรู้ว่าพระยุคสร้างทันกับสร้างไม่ทันมันแตกต่างกันยังไงแต่เนื้อเหมือนกันนะครับ กล้องไม่มีสิทธิ์ที่จะดูได้เลยนะครับเพราะว่า มวลสารมีทุกอย่างมีหมดแต่ว่าพุทธคุณไม่มีนะครับต้องดูด้วยนะครับ ครับ ผมต้องการตรงนี้เพราะการจับพุทธคุณนี่ว่าสมัยคนโบราณโบราณเขาจับพุทธคุณเอานะครับอันนี้ทองนะครับ เขาจับพุทธคุณเอา นะครับ คืออย่ามองข้ามนะครับพุทธคุณในคน ประเทศนอกคนฮ่องกงไต้หวันจีนเขาจับพุทธคุณนั่นนะครับพระ แล้วเขาไม่มีได้เขาจับ100 องค์ก็ได้100 องค์ครับไม่มีพลาดนะครับอย่างผมเนี่ย100 องค์ก็ได้100 องค์เลยครับ เก๊100 องค์ก็100 องค์นะครับแท้100 องค์ก็100 องค์เลยนะครับนะครับ นะครับ เพราะกล้องของผมเป็นกล้องแบบนี้นะครับนี่ครับกล้องผมนะครับกล้องอันละ100นะครับเนี่ย กล้องอันละ100นะครับกล้องส่อง คือจับพุทธคุณเสร็จถึงก็ถึงมาส่องดูว่าเป็นพระ ของวัดไหนสร้างนะครับคือถ้ามีพุทธคุณแล้วก็ถึงมาส่องอีกทีหนึ่งครับ คือไม่พลาดครับแล้วได้ถูกด้วย พระได้ถูกด้วยนะครับ นะครับนี่ครับแร่เหล็กไหลนะครับนี่แร่เหล็กไหลผงพายดำนะครับนี่ แร่เหล็กไหลผงพายดำนะครับแต่ของแท้จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่แร่เหล็กไหลนี่แร่เหล็กไหลครับชัดเจนครับเม็ดทองนี่คือเม็ดทองเย็บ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 เม็ดทอง แร่เหล็กไหลนี่แร่เหล็กไหลทั้งนั้นเลยครับเนี่ย พวกนี้แร่เหล็กไหลทั้งนั้นเลยครับเงาเงาพวกนี้เนี่ยแร่เหล็กไหลผงไพดำนะครับ นะครับ ถ้าเป็นพวกเหล็กสังวานอนตะปูสังวานอนมันจะขึ้นสนิมนะครับ ถ้าเป็นแร่เหล็กไหลไม่เข้าสนิมนะครับจะขึ้นเงาถ้าอายุมากๆก็จะไปออกสีน้ำเงินเหลือบๆนะครับ ฟ้าเหลือบๆแล้วแต่จะขึ้นให้เราเห็นนะครับ นี่ครับดูครับ เนี่ยพระแท้ๆเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับเม็ดทองครับนะครับดูครับ นี่ครับเม็ดทองเยอะองค์นี้ครับ ดูครับ อยากให้เรียนรู้ทุกคนนะครับอยากให้เป็นนะครับ ถ้าคนไหนอวดเก่งก็ถือคนนั้นก็ จะได้ของดีของไม่ได้ของดีนะครับต้องศึกษาในพุทธคุณจับพุทธคุณให้ได้ครับนะครับ ถ้าผมเนี่ย ผมจับพุทธคุณเอาเท่านั้นแหละครับ วัดการจับพุทธคุณ ได้ 100% ครับ ถ้าพระไม่มีพุทธคุณมันไม่ขึ้นหรอกครับมันไม่ขึ้นนะครับ มันจะไม่ดิ้นได้ครับพระแท้ก็จะดิ้นได้นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เราจะแสดงปาฏิหาริย์ให้เรารู้นะครับ นะครับ ดูองค์ต่อไปนะครับ ดูความสวยของพระนะครับเห็นไหมครับ หลับตาผ้าปิดตาจึงจับได้เลยครับว่าพระแท้ไม่แท้นะครับ เพราะว่าของแท้ต้องมีพุทธคุณ ศึกษาทุกเล่มทุกอาจารย์ตั้งแต่บรรพบุรุษตั้งแต่สมัยไหนมาก็อย่างนี้หมดแล้วครับต้องจับพุทธคุณอย่างเดียวครับ นะครับ นะครับ เพราะพระเขาปลุกเสกโอ้โหใช้เวลา ก็ต้องสวดพุทธคุณกว่าจะได้นะครับ องค์ต่อไปนะครับ นะครับ ดูครับดูความสวยนะครับ ดูครับ โอ้โหสวยมากครับดูทองเยอะองค์นี้ องค์นี้มีทองเยอะมากครับ โอ้ทองเยอะครับ เนื้อตุบตับมากเลยครับดูมีทองครับ เนี่ยทองแวบๆนะครับดูทอง ทองแวบๆเลยครับ เนี่ย ทองแวบๆแวบๆเลยครับ เนี่ยทอง ดูเนื้อสวยตุบตับครับนี่ครับ โอ้สวยครับ พระแท้ๆจะเป็นอย่างนี้นะครับ หนาคมสวยนะครับ ยุคหลวงวิจารณ์พระสวยครับ มวลสารสวยนะครับ นี่ครับ ใต้แขนเนี่ยผมพุทธคุณทั้ง5นี่ทองนะครับแผ่นทองที่อยู่ในวิหารในอุโบสถนะครับ ท่านก็เอามา ลอกเอามาเป็นส่วนผสมนะครับเนี่ยผ้าหักแตกพระกำแพงอยู่ใต้ฐานนี้ครับ นะครับ อะไรที่ตรงไหนที่มีรอยลานนะครับก็คือลานยิ่งลานมากก็มีผงพุทธคุณมากครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับก็คือเนี่ยมันจะมี มวลสารเนี่ยผงพุทธคุณทั้ง5ผงพุทธคุณทั้ง5ผงพุทธคุณ5อันนี้ผ้าหักแตกพระกำแพงนะครับนี่ครับพระหักแตกพระกำแพงนะครับ ครับเดี๋ยวก็ขอจบ คลิปนี้ขอหยุดแค่นี้ก่อนนะครับมีคนโทรเข้ามาครับ